สวัสดีครับ วันนี้พามา พักที่นี่ครับ กบเขียว The Frog เขาใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับ ที่นี่จะมีทั้งหมด 5 ห้องนะครับ 5 ที่พัก นี่เป็นส่วนตัวมาก แต่ละที่พักก็จะอยู่ห่างกัน ครับ private สุดๆ อ่ะเราก็จะพาเดินเข้ามา นี่ครับ บ่อปลาคาร์ฟ เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้ที่พักเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางเลย พิเศษสุดก็คือห้องเบอร์ 3 จะมีนี่ ชิงช้าอยู่ข้างหน้าครับ ใครมา 3-4 คนหรือจะมากับเพื่อนก็จะมีเตาบาร์บีคิวให้ เนาะนี่ครับ ที่พักสงบเงียบนะ นี่ฮะ เราก็จะได้บ้านทั้งหลังในราคาที่ไม่แพง เนี่ยบ้านทั้งหลังเลยจะเป็นของเราแล้วครับ เราจะพาขึ้นมาดู ปึ๊บ นี่ครับ ใครอยากจะพักผ่อน ชาร์จแบตอยากจะนอนใกล้ชิดธรรมชาติ มาที่นี่เลยนะครับไม่แพง อาบน้ำห้องน้ำอยู่ตรงส่วนข้างตรงนี้ในบ้านตรงนี้ ก็จะมองเห็นวิวเขาใหญ่ นะครับ เป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ทิวเขา อันนี้คือความห่างของบ้านตรงข้ามนะครับ ชิลๆครับ ใครอยากได้บรรยากาศแบบคล้ายๆ ห้องพักโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ย มานอนพักได้ เสาร์อาทิตย์มันอยู่ที่ 2,000 ถึง 2,200 นะวันธรรมดาก็ 1,800 พร้อมอาหารเช้าหนึ่งมื้อ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับของที่นี่ โอเคครับขอบคุณครับ